เขาปลูกอะไรกันน่าสนใจมากกว่าเนาะมันมีน้ำเนาะเอาว่าแม่ไอ้ร้านนั้นน่ะ
ร้านไหนคะ
ไอ้ร้านแรกก่อนนะว่าแดงกลัวบ่ไม่กล้านั่งบ่
ร้าน ร้านไหน
ไอ้ร้านที่มันมีน้ำ
บ่ปานเพิ่นเคยไปกินร้านแรกก็อร่อยละ
เอาคนนะ
ร้าน ร้านร้านร้านเนี่ยร้านที่อยู่ตรงข้ามวัดเลยอร่อยหนูมากินบ่อย
อืม
เออร้านที่พี่นัทแวะนั่นแหละ
เออ
ซันชาย
ใช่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 ว่าแต่บ่ติดคนค่ะ
บ่ติดบ่ติดนี่ยายเฒ่า
มา
กินตำบักหุ่งดิเจ้าเนี่ย
กินตำบักคุง
เออลด
อืม
ความอ้วน
ลดความอ้วน ใครบอก
โอ
ลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักลดด้วย
แล้ว
มาแล้วมีผักมาด้วย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
โอ
นี่แหละนี่แหละพี่นัน้กินได้
แล้ว
นี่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 นู่นนู่น
บอกกับแล้วโอ้
ยำผักบุ้งเด้อเพื่อสุขภาพ
ยำผักบุ้งกรอบกิน กินกับส้มตำได้
กินกับตำหุ่งก็ได้อันนี้ตำหุ่ง
คนเนี้ยแหละเครียดที่สุดเนี่ย ดูสิเนี่ย
อืม
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกอย่างหนึ่งบอสแนนแกล้งสั่ง
ได้ไหม
อืม
มา
อืม
แล้วค่อยดู
สั่งถาดเล็กๆเองค่ะ
ฮะเราสองคนจะแย่เนอะ FC เนอะ
จ้า
เออเราคิดอะไร
อ่ะหนูอาจจะกินคน
มี
เรา
เดียว
เราหนึ่งแผ่นแล้วก็
อันนี้
กินกันคนละครึ่งแผ่น
น้ำเพื่อลดสุขภาพเด้อน้ำแดงใส่น้ำแดงโซดาใส่น้ำแดงไปนิดนึงนะแต่จะเน้นโซดาเพราะว่ามันจะได้ไม่หวาน
โซดา ใช่ อืม
ทำให้ของของพี่เพชร
ช่วงนี้เราก็ควบคุม
อืม
ควบคุมน้ำตาลอยู่
ค่ะ ใช่
อ่าจริงๆแล้วถ้ามี DR ไม่จำเป็นต้องควบคุมอะไรก็ได้นะคะทานไปแบบว่าเราถ้าเราต้องการผลลัพธ์ที่แบบแบบเร็วแล้วก็ชัดเจน
ใช่ ตาม
จะ
มากๆเราก็เอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะปรับอาหารแล้วก็งดร่วมด้วยมันจะดี
อืม
โอเค
ต่อสุขภาพเรา
อันนี้ก็
ใช่
มันจะไวขึ้นเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
มันจะไวขึ้น เพราะเรามีเวลาแค่หนึ่งเดือน อืม เด็ดมาก
อืมอร่อย
อร่อย
อ่า
อร่อย
เผ็ดมาก
อร่อยทุกอย่าง
เผ็ดจริงๆได้ไม่เผ็ด
กินได้ไหมพี่นัทกินเผ็ดได้ไหมคะ
เพชรนั่นแหละตั้งอันนั้น มันจะได้ไม่
มันคือโซดา น้ำแดงโซดา
อืม
แอนต้าไม่กินเลยใช่ไหม
คนๆหน่อย คนๆหน่อยเพราะว่ามันจะได้
คนเหรอ
อืม อันนี้ก็คนเอา
คน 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 คนคนงี้บอก
อย่าหยอกอย่าหยอกอย่าหยอกมันจะไม่ได้กินเลย
ทำไม ไปเดี๋ยวเราจะกินผักบุ้งให้ดู เราต้องกินผักนี่คืออันนี้ไม่ได้
อืม
ไม่เป็นไร อันนี้เดียวยกเลยนะ
อ่ะหยิบเอาเลย
อืม
นี่ผักบุ้ง
นี่
แถมมะนาว
ฮะแถมมะนาว
อันนี้คือผักบุ้ง
อันนี้ใครบอกว่าบอสแนนว่ามะนาว
อะไรอ่ะ
มันคือส้ม
ส้ม
เอาเหรอ
มันคือส้วม
ส้มส้ม
อืมเดี๋ยวค่อยกินมัน
อืม
กินนี่ก่อน
เอากินผัก
อืมกินผัก อืมกับส้มตำก็ได้ อืม
กินผักก็ตำบักหุ่ง
แม่นเอา อืมอันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะแดงเนี่ย
ไงคะ
เนี่ย
อ่าร้านเหรอคะ
ไม่ใช่ เนี่ย ที่หนูกินอยู่เนี่ย
ขนมจีน
ข้าวปุ้น
บะแมงข้าวปุ้นข้าวปุ้น
อืม
เออ ไม่ใช่ขนมจีน
ขอบคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยก็ดูเนี่ยกระเด็นไปหลังท้องนา
ข้าวปุ้น
โอ้เผ็ดมาก
นะหนูบอกแล้วเห็นไหมมันเผ็ด โอ้ย
อืม
ลูกค้าสั่งตำซั่วกี่จาน
ทำอะไรนะคะ
ตำซั่วนะ
หนึ่งจานค่ะ
จานเดียวนะ
จ้ะพี่กดไปสองแล้วลูกพี่หลาลบออเดอร์เอาดิอ่างละอันพอจ้ะ
ครับ
อืม
กินผัก อืม
ถ้าตำซั่วจานหนึ่งก็คือตำซั่ว ถ้าตำซั่วสองจานก็ตำซั่วซั่ว
อืม
อืม
จั่วจั่วจำจั่วจั่วจั่วไป อืม
แซ่บปะ
อืมครับ
อร่อยไหมยายเท่า
อร่อยเนี่ยผักก็
โอเคเอาปิดคลิปปิดคลิปละสี่นาทีแล้ว
คลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อขอกินก่อนเด้อไปกินก่อน
บายบาย